ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมากันกับเกม GTA 5 นะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กันในเมืองลอสแซนโตสนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปVice City ไปนะครับผม Vice City ในปี 2020 เนี่ยเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยโอเคมีคนอยากเห็นผมสอนวิธีลง mod Vice City ตัวนี้นะครับผมก็เลยเดี๋ยวจะมาทำให้แต่ขอเป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันเพราะว่าผมเพิ่งนึกได้นะว่าเราเคยสอนลงเจ้า mod Natural Vision Evolved เนี่ยในแบบ FiveM นะยังไม่เคยสอนลงแบบ Story Mode หรือแบบออฟไลน์เลย วันนี้ก็เลยคิดได้นะครับเลยจะพาเพื่อนมาดูวิธีลง Natural Vision Evolved กันก่อนดีกว่านะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับ mod นี้เป็น mod เสียเงินนะครับผมประมาณ 10 ดอลลาร์นะครับเป็นการสนับสนุนผู้พัฒนาบน Patreon นะครับผมถ้าใครอยากได้ mod นี้ก็สามารถสนับสนุนผู้พัฒนาได้นะครับลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม 10 ดอลลาร์ก็ประมาณ 300 บาท แล้วเพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์ในการดาวน์โหลด mod ตัวนี้นะครับผมแต่ใครที่ไม่มีเงินเพื่อนๆก็ต้องหาวิธีการเอาเองนะครับรู้สึกว่าจะมีฝรั่งเขาแจกกันอยู่นะใน YouTube เพื่อนๆก็ไปหาดูเองแล้วกันผมไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม Natural Vision Evolved เนี่ยตอนนี้ผมไม่รู้พัฒนาไปถึงไหนแล้วนะ พอตอนที่ผมใช้เนี่ยเป็นตัวเก่าอยู่เลยนะครับ 5 เดือนที่แล้วอ่ะที่ผมสอนลงตัวนี้ใน FiveM ไปอ่ะนี่คือผมยังใช้ตัวนั้นอยู่นะคือไม่ได้ซื้อใหม่ ก็ไม่ได้รวยถึงขั้นที่ต้องสนับสนุนผู้พัฒนาทุกเดือนนะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้จะพามาดูในเมืองลอสแซนโตสด้วยเจ้า mod Natural Vision Evolved นะครับผมเพื่อนๆเห็นผมเล่น Redux กันไปเยอะแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาให้เพื่อนๆรับชมตัว Evolved นะครับ คือบางคนเขาบอกว่าไอ้นี่ Redux สวยกว่า บางคนบอก Natural Vision Evolved สวยกว่า เดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยนะครับว่ามันอารมณ์มัน feel ไหนหลังจากที่ลองเล่นมาทั้ง 2 ตัวนะครับผม Redux อ่ะมันเป็นแบบอารมณ์แบบเปลี่ยนหลายอย่างในเกมอ่ะคือชื่อเหมือนชื่อ mod Redux เปลี่ยนอะไรไปแทบทุกอย่างเลยนะทำให้ความรู้สึกเราเนี่ยแบบเปลี่ยนไปเยอะเวลาเราเล่น Redux พอเรากลับมาที่ตัว Natural Vision Evolved เนี่ยคือมันจะเปลี่ยนแค่ภาพกับ texture บาง texture นะทำให้บางคนรู้สึกว่าคือมันมีรายละเอียดอะไรที่ใส่มาค่อนข้างน้อยกว่า Redux อะแต่รายละเอียดที่มันใส่มาเนี่ยคือคุณภาพทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งแสงเงาการสะท้อนรอยยางรถควันอะไรพวกเนี้ยคืออารมณ์ Natural Vision เนี่ยก็ตามชื่อเลยมันให้แบบความสมจริงดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับแบบไม่ออกไปทางฉูดฉาดสีเด่นๆเหมือน Redux อย่างนั้นไม่ใช่นะครับผมโอเคเราปรับความเข้าใจกันใหม่นะสำหรับใครที่อยากลง mod ตัวนี้นะครับหลังจากที่ลง Natural Vision Evolved ไปเนี่ยผมไม่ได้ลงไอตัวเพิ่มต้นไม้ในเกมแล้วนะผมมาลงตัวต้นไม้ 5K แทนนะครับผมมันจะเป็นต้นไม้ที่มีรายละเอียดระดับ 5K กันเลยนะเพื่อนๆไม่ใช่ 4K นะเป็นยังไงโอ้โหละเอียดมากใครที่เล่นบ่อยๆก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าต้นไม้ต้นเนี้ยมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูใกล้ๆเราจะไม่เห็นความแตกต่างนะเพราะว่ามันจะเป็นต้นไม้ต้นเดิมเลยสีก็สีเดิมนะครับผมแตกต่างกันที่ความละเอียดที่มากขึ้นนะครับเมื่อเราดูจากภายนอกแบบนี้เลยนะครับผม หลายๆเจ้าเนี่ยแล้วก็หลายๆสำนัก modder ของ GTA 5 เนี่ยเขายกให้ mod ตัวนี้เป็น mod ภาพสวยที่สุดของ GTA 5 เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเห็นความแตกต่างไม่เยอะเท่า Redux นะเพราะว่า Redux เนี่ยเขายัดอะไรที่ใส่มาให้เยอะๆจริงๆนะครับผมแบบเปลี่ยนตัวเกมไปเลยนะครับแต่ mod นี่เขาเน้นเรื่องความสวยงามที่จะมอบให้ผู้เล่นนะครับผมแบบดูเป็นธรรมชาตินะไม่ดูฉูดฉาดมากเกินไป นะครับผมซึ่งผมคิดว่าถ้า mod ตัวนี้เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ผู้พัฒนาเขาก็น่าจะออกมาปล่อยให้โหลดกันได้ฟรีๆเลยนะครับ นี่ครับผมเพื่อนๆดูตรงตึกทางขวาแล้วก็ซ้ายมือเรานะครับตึกที่มันเป็นกระจกอ่ะ นี่เพื่อนๆเห็นเงาสะท้อนไหมเห็นไหมมันจะมีพวกเงาสะท้อนอะไรพวกนี้ถึงมันจะไม่ใช่เงาสะท้อนที่สมจริงแบบ real time อ่ะแบบเนี้ยเฮลิคอปเตอร์ขับผ่านมาแล้วมันไม่มีเงาของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เนี่ยฮะฝั่งซ้ายมือเราก็เหมือนกันนะครับมันก็จะมีเงาสะท้อนขึ้นตามกระจกตามตึกนะครับเนี่ยฮะมันจะเป็นความคุณภาพของ mod ตัวนี้นะฮะ นี่ครับทุกคนชายหาดในเวลาตอนประมาณ6 โมงเย็นกว่าๆนะครับตอนที่บรรยากาศพระอาทิตย์จะตก เป็นไงเพื่อนๆ บอกแล้วว่าแสงเงาเกมเนี่ยไอ้ mod ตัวเนี้ยจัดเต็มมากเลยนะครับเพื่อนๆลองสังเกตตรงพระอาทิตย์เวลาที่ขับผ่านต้นไม้อะไรพวกเนี้ยมันจะมีแสงเงาแสงเรของพระอาทิตย์เนี่ย ผ่านต้นไม้ผ่านเสานะฮะ แบบที่ Redux เนี่ยไม่มีนะครับเจ้าตัวนี้ แต่ mod อะไรพวกนี้มันก็มีข้อเสียอยู่นะอะไรที่มันเปลี่ยนไปไม่ได้เยอะในเกมอ่ะบางคนเขาก็แยกไม่ออก ก็เป็นข้อเสียไปในส่วนของตรงนี้ตอนนี้เพื่อนดูนะมันจะมีแสงอาทิตย์กระทบกับกระจกรถด้วย เป็นแบบจุดเด่นของ mod Natural Vision ที่เขาแบบทำมานานแล้วตั้งแต่มันเป็นตัวฟรีจนถึงตัวที่เขาแบบจะทำเป็นโปรเจกต์ใหญ่ Evo อ่ะ น้ำทะเลเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจขอไปดูหน่อยแล้วกัน รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเปลี่ยนนะน้ำทะเลแล้วผมแยกไม่ออกอันนี้ <laughs> ไม่รู้ถ้ามันเปลี่ยนไปแล้วผมแยกไม่ออกอันนี้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม เราดูไม่ออกจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวในเมืองเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคือผมไม่ค่อยชอบในเมืองเท่าไหร่ส่วนมากผมจะอยู่แถว เพลโตเบย์ส่วนมากนะฮะเดี๋ยวจะไปดูที่เมืองเพลโตเบย์กันเลยดีกว่านะครับผม ตรงนี้สวยมากเลยเพื่อนๆเห็นไหม ดูพระอาทิตย์อยู่ฝั่งซ้ายนะแล้วก็เงาเรามันมาตกฝั่งนี้ผมเป็นอะไรที่แบบว่า นะ mod นี้มันทำมาแบบ support หลายๆเครื่องเลยนะครับไม่ใช่แค่สเปคสูงอย่างเดียวมันจะมีแบบ preset low medium high นะฮะที่เคยบอกไปว่ามัน support เฉพาะสเปคสูงๆเนี่ยเพราะผมไม่เคยลองเจ้าตัว ENB preset ที่มันเป็นระดับต่ำกว่าสูงนะอันนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบ กินแบบสเปคน้อยกว่านั้นน่ะ คือไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับ ENB preset ไงคิดว่ามันจะเกี่ยวกับตัวรายละเอียดที่เราลงไปใน OpenIV มากกว่า อันนี้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม นี่สวยมาก ทุกคนมองในทะเลดิ เนี่ยมันมีแสงพระอาทิตย์กระทบกับน้ำด้วย โอ้โห นี่มันเป็น mod ที่แบบว่าเขาใส่ใจรายละเอียดคุณภาพนะ แล้วผมอยากรู้ว่าถ้าเขาแบบทำเสร็จแล้วอ่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง แต่จริงๆ mod นี้มันเกิดมาเพื่อฆ่า Redux เลยนะ ติดแค่ตอนนี้มันยังเป็นแบบ mod แบบพัฒนาแบบ Early Access อยู่นะฮะ ถ้ามันทำเสร็จเนี่ยผมรับรองเลย mod ตัวนี้เนี่ยกลบ Redux แบบจมดินอะ <laughs> แต่มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ชอบนะ เหมือนที่บอกไปว่า ถ้าคนที่เขามองไม่ออกเพราะว่า mod ตัวนี้มันเปลี่ยนไปไม่เยอะเนี่ย ก็อาจจะเป็นข้อเสียของเขาไปเลยนะ เพราะเขาแบบไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง แล้วก็แบบมันกินสเปคมากกว่าเดิมอะแต่คนเราเล่นแบบแยกสายตาแยกไม่ออก อันนี้ก็ไม่รู้จะลงไปทำอะไรนะครับ แต่ตอนหมอกลงเนี่ย mod ตัวนี้ทำได้สวยมากเลยนะครับ หมอกมันดูแบบเป็นธรรมชาติอะ Redux หมอกเนี่ยแทบจะไม่ต่างอะไรกับจากตัวเกมหลักเลยนะครับ แบบตัวเกมเดิมๆอะ Redux นี่แทบไม่ต่าง แต่ mod ตัวนี้เนี่ยทำมาได้สวยสมจริง ณตอนนี้เป็นเวลาใกล้เช้านะครับทุกคน เราจะเห็นแสงของพระอาทิตย์ค่อยๆขึ้นมาหน่อยๆแล้ว สวยมากนะฮะ พวกเรื่องสภาพอากาศเนี่ยทำได้ดีกว่า Redux อีก พอถัดเข้ามากลางวันเราจะเห็นเงาแบบเยอะขึ้นนะครับ มันจะเพิ่มรายละเอียดเรื่องเงามาเหมือนที่บอกไปนะฮะ สวยมาก แล้วตรงนี้เป็นทะเลทรายแถว Sandy Shore นะครับ ตรงนี้มันจะมี2สภาพอากาศหลักๆนะที่มันจะเปลี่ยนแบบบรรยากาศตรงนี้ไปเลยก็จะเป็นแบบธรรมดา นี่เป็นธรรมดานะ แล้วก็จะมีแบบหมอกลงอ่ะ ถ้าใช้กับตอนเย็นนี่มันสวยมากเลยนะ เนี่ยฮะ ความแตกต่างคือ ไม่รู้ว่า 5K มันทำให้ชัดขึ้นเรามองเห็นหญ้าพวกนี้ง่ายขึ้นหรือเปล่านะ แต่ถ้าเล่นธรรมดาเนี่ย รู้สึกว่าหญ้าสีมันจะกลืนกับพื้นไปเลยนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะประมาณนี้ตรง Sandy Shore แล้วเดี๋ยวจะมีอีกสภาพอากาศหนึ่งที่เป็นหมอกลง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ฮะ นี่จะเป็นอากาศแบบหมอกลงนะครับ เป็นไง <laughs> นึกว่าแสงเลจากกล้อง sniper ของ Battlefield เหี้ยโคตรแสบตา นะฮะ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะ มันจะแบบสภาพอากาศค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับกับ mod ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวจะมีตอนกลางคืนนะที่มันจะเปลี่ยนพวกแสงอะไรพวกนี้ไปอย่างเยอะเลย ต้องรอดูตอนกลางคืนนะครับ นี่ฮะ พอย้อนกลับมาดูในเมืองตอนกลางคืนเนี่ย สังเกตได้ว่าแสงไฟเนี่ยมันจะไม่ใช่แสงไฟแบบสีเหลืองเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ มันจะเป็นไฟแบบโทนอุ่นอะออกฟ้าๆหน่อย แต่ตัวหลอดไฟยังเป็นสีเหลืองอยู่ แต่แสงที่ออกมาเนี่ยเป็นสีฟ้า <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้หรือเปล่านะฮะ ก็รายละเอียดในตัวเกมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีลงกันเลยดีกว่า แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูวิธีลงที่เป็นแบบ 5M เนี่ย เพื่อนก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ เคยสอนลงไว้แล้วแบบ 5M อันนี้จะมาสอนลงแบบออฟไลน์นะครับ mod ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งออฟไลน์แล้วก็ 5M เลย ส่วนขั้นตอนการลงนะครับผมเข้าไปในลิงก์แรกที่ผมให้ไปใน description เลยนะครับผมนั่นก็คือ Reshade นะครับผมเข้า Reshade มาแล้วทุกคนจะได้หน้าตาแบบนี้ให้เรากดดาวน์โหลดสีม่วงๆเนี่ยฮะ แล้วมันจะให้เรามาด้านล่างนี้นะครับผมแล้วเราก็กดดาวน์โหลด Reshade 4.82 นะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้ในอนาคตข้างหน้ามันอาจจะมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 4.83 4.9 อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็โหลดมาใช้ได้เหมือนกัน กดโหลดมาเลยครับหลังจากโหลดเสร็จแล้วจะได้ไฟล์นี้มานะครับเพื่อนๆให้เราทำการดับเบิลคลิกเข้าไปในไฟล์นี้แล้วก็กดตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการเลือกเกมที่เราจะลงเจ้าตัว Reshade ตัวนี้ แล้วมันจะทำการหาเกมบนเครื่องเราสักครู่นะครับผมให้เราทำการหาโลโก้ V แล้วก็เขียนว่า Grand Theft Auto 5 วงเล็บ GTA 5.exe นะครับผม มันยังมีแบบอีกประเภทหนึ่งด้วยนะเนี่ยคือ Rockstar Launcher อะไรพวกนี้เนี่ยอย่าไปลงตัวพวกนี้นะครับให้ลงตัว GTA 5.exe นะครับผม ใครที่ไม่เจอเราสามารถ browse แล้วก็ค้นหาไฟล์เกมที่เราลงไว้ได้ด้วยนะครับผมแต่นี่คือของผมเจอผมก็เลือก GTA 5 แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปใน GTA 5 มันจะขึ้นหน้านี้นะครับผมให้เราทำการกดโอเค มันกำลังดาวน์โหลดตัวเอฟเฟกต์มานะครับ พอถึงหน้านี้แล้วนะครับให้เราทำการกดโอเค เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นการลง Reshade ของตัว GTA 5 นะครับผม ส่วนอีก2ลิงก์ที่เหลือจะเป็นลิงก์ถนนแล้วก็ลิงก์ เจ้าตัว mod ตัวนี้นะครับ Natural Vision Evolved นะครับวิธีโหลด Natural Vision Evolved เนี่ยเพื่อนๆกดจอยตรง 10 ดอลลาร์ต่อเดือนได้เลยนะครับนั่นคือ300 บาทพอเราสมัครแล้วเนี่ยหลังจากโหลดเสร็จเราจะยกเลิกการสมัครสมาชิกไปเลยก็ได้นะครับผมแต่สำหรับใครที่ไม่มีเงินนะครับมันมีฝรั่งแจก mod พวกนี้อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆก็ไปหากันเอาเองผมไม่สนับสนุนของผิดลิขสิทธิ์นะครับผมแนะนำให้ไปสนับสนุนผู้พัฒนาเลยดีกว่านะครับผมแค่300 บาท แล้วเราก็จะโหลด mod เขาได้นะครับ โอเคพอโหลด mod นี้มานะครับแล้วก็มาโหลดตัวถนนครับจะเป็นตัว LA Revo นะครับผมจะเป็น mod retexture ของถนนให้สมจริงมากขึ้นนะครับผมในเมืองแคลิฟอร์เนียนะครับผม ลอสแองเจลิสนั่นแหละกดดาวน์โหลดมาครับแล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้อีกนะครับ โอเคพอกดดาวน์โหลดมาอย่างนี้แล้วให้เราเปิดไฟล์ zip ที่เขาให้มา แล้วมันจะเป็น Notepad อย่างนี้ครับให้เราทำการเปิดลิงก์ Notepad แล้วก็ก๊อปลิงก์ Google Drive ที่เขาให้มาเนี่ยทำการก๊อปแล้วก็ มาวางใน Google ครับแล้วเรา ก็ไม่เจอ นี่พอเราเจอแล้วเราทำการกดรูปดาวน์โหลดบนขวานะครับ ตอนนี้มันยังโหลดไม่ได้ครับรู้สึกว่าจะมีคนโหลดไฟล์เนี่ยเป็นจำนวนมากเพื่อนๆก็ทำอย่างนี้นะครับพอถ้ามันโหลดได้แล้วมันจะมีโลโก้สีฟ้าๆสีน้ำเงินอ่ะขึ้นให้เราดาวน์โหลดตรงนี้เพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดมาได้เลยครับ พอเราโหลดครบทั้ง 3 ตัวแล้วเรามีทั้ง 3 ไฟล์แล้วให้เราเข้าไปตรงที่ NVE หรือตัว ENB ที่เราโหลดมาครั้งแรกเนี่ยเข้าไปเลยครับ แล้วมันจะมีไฟล์ที่เป็นแบบบางคนเป็นกระดาษขาวๆ บางคนเป็นรูป IV อย่างนี้นะ คือ mod ตอนนี้ต้องการ OpenIV ในการติดตั้งนะครับ ใครที่ยังไม่มี OpenIV ก็สามารถไปดูฝรั่งก็สอนติดตั้ง OpenIV กันได้นะครับผมจะไม่สอนติดตั้ง OpenIV นะ เพราะมันง่ายมาก เพื่อนๆก็สามารถไปหาดูกันได้ใน YouTube นะครับ หลังจากนั้นถ้าเพื่อนๆยังเป็นไฟล์กระดาษสีขาวอยู่เนี่ย หลังจากที่เราโหลด OpenIV มาแล้วให้เรากดคลิกขวาที่ตัว Natural Vision Installer นะครับ แล้วกด Open with แล้วมันจะขึ้น Open with OpenIV นะครับผม แล้วเราก็กดเลือกได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีให้เลือกแล้วก็ choose another app นะครับ แล้วมันจะขึ้น OpenIV อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นแล้วก็ look another app on this PC นะครับผม แล้วเราก็ไปหาที่ตั้ง OpenIV ที่เราลงไว้นะครับผม Technology Studio OpenIV นี่นะฮะ พอเรากดเปิดกับ OpenIV มาแล้ว มันจะขึ้นหน้า starting อย่างนี้นะครับผม มันจะให้เราทำการหาตัวไฟล์เกมที่เราโหลด GTA 5 ไว้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยลง OpenIV มันจะถามหานะครับ แต่ใครที่เคยติดตั้ง OpenIV ไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นหน้า install อย่างนี้ให้เลยนะครับผม ให้เราทำการกด install แล้วก็เพื่อนๆก็เลือกครับว่าจะลงบน game folder หรือ mod folder นะครับผม ถ้าเกมของเพื่อนๆไม่มี mod folder นะครับ ให้เลือก game folder นะครับ แต่เกมของผมผมสร้าง mod folder ไว้ เพราะงั้นผมจะลงใน mod folder นะครับผม ก็กดลงไป install ทีนี้ก็รอให้มันโหลดเสร็จครับทุกคน นี่ครับทุกคน มันโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกด close ตัว package installer ไปได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เราเข้ามาตรงไฟล์ enb แล้วก็วงเล็บ require นะครับ มันเป็นไฟล์ที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมาก กดเข้าไปครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับตั้งแต่ low preset medium preset แล้วก็ ultra preset นะครับผม ส่วนตัวที่ผมแนะนำแล้วก็ตัวผู้พัฒนาเขาแนะนำเนี่ย นั่นก็คือตัว medium preset นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น mod ที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับ ความเสถียรในการใช้ทรัพยากรเครื่องก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ งั้นก็แนะนำให้ใช้ตัว medium preset ไปเลยครับ เพื่อนเข้ามานะครับ แล้วกดคลุมทั้งหมดแล้วก็ copy มาเลยครับ แต่ผมจะไปใช้ตัว ultra preset นะครับ copy มาให้เราเข้าไปหาเกมโฟลเดอร์ GTA 5 ที่เราลงไว้ครับ ของผมจะลงไว้ใน Drive F Steam Library Steam App Common GTA 5 แล้วเราก็กดวางไปได้เลยครับ ของเพื่อนๆยังไม่เคยลง mod ตัวนี้มันจะวางไปได้เลยนะ ของผมลงไปแล้วมันจะถามว่าจะลงทับไปเลยไหม ผมก็จะลงทับไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ต่อมา มาตรงที่ main file นะครับ วงเล็บ require ให้เราทำการก๊อปทั้งหมดมานะครับ กดคลิกขวา copy ไปตรงโฟลเดอร์ GTA 5 แล้วก็วางไปตรงโฟลเดอร์ GTA 5 เลยครับ เท่านี้ครับผม แล้วก็ส่วนเสริม optional นะครับ นี่ผมก็แนะนำให้ลงนะ เพราะงั้นเดี๋ยวมันจะไม่สวย อย่างแรกเป็น performance boost นะครับผมเป็นการทำให้การใช้ทรัพยากรของ mod ตัวนี้เนี่ยไม่โหดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็แยกความแตกต่าง ไม่ค่อยจะได้นะครับ เพราะงั้นผมจะไม่ลงตัวบนนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนมาลงตัว Enhanced Motion Blur ครับ ให้เราลง High Intensity ไปเลยครับ เลือกอันบนครับ Install Enhanced Motion Blur กดเปิดขึ้นมาครับ มันจะเข้า OpenIV ให้เราเหมือนเดิมนะครับ พอมันเข้าหน้านี้แล้วให้เรากด Install ครับ ของผมลงไว้ใน mod folder นะตอนแรกผมก็ลงใน mod folder แต่ใครที่ลง game folder ไว้ในตอนแรกเนี่ย คุณก็ลง game folder ต่อเลยนะครับ Install พวกนี้มันใช้เวลาไม่นานครับ มันเป็นแค่ส่วนเสริมนะครับ เล็กๆ น้อยๆ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ นี่แบบนี้เลย กลับไปตรง optional ครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไฟให้กลายเป็นสีฟ้าๆเหมือนที่ทุกคนได้เห็นไปนะครับ ไม่ใช่นะครับ mod ตอนนี้จะเพิ่มระยะของแสงไฟนะครับ ตามถนนเนี่ยให้มันแบบกว้างขึ้นนะครับ ผมก็แนะนำให้ลงเหมือนกัน ลงไปตรง mod folder เลยครับ ลงไว้โฟลเดอร์ไหน ลงโฟลเดอร์นั้นต่อเลยครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ แล้วเราก็กลับไปตรง optional ครับ แล้วก็ new street light เนี่ย มันจะเป็นไฟตามถนนเนี่ย เป็นสีฟ้านะครับ ไม่ใช่สีเหลืองเหมือนแบบเก่านะครับ ให้เราเปิดขึ้นมา กด install โอเคครับ แล้วก็กลับไปตรงหน้า optional ครับ ต่อมามันจะเป็นพวกไฟบนรถของตำรวจ ดับเพลิง พยาบาลอะไรพวกนี้ครับ คือไฟมันจะสว่างขึ้นแล้วก็สวยขึ้นนะครับ ใครอยากได้ก็ลงเลยครับ แต่นี่คือผมจะไม่ลงนะ เพราะผมไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ ต่อมา alternate starfield จะเป็นดาวบนท้องฟ้าครับ อันนี้ผมก็แนะนำให้ลงเหมือนกันเพราะว่ามันสวยมาก install เลยครับ โอเค ระหว่าง install เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันครับ ปล่อยให้มัน install ให้เสร็จแล้วเราก็กลับไปลงอันอื่นเลย optional high weapon reticle เนี่ยผมจะไม่ลงนะ ผมจะมาลง trash modifier เลย trash modifier ผมจะเลือกตัว more trash density นะครับ แล้วก็ install more trash density ไปเลย มันจะทำให้ขยะในเมืองมากขึ้นนะครับ ส่งผลเสียต่อมลพิษแต่ส่งผลดีต่อสายตาเรานะครับ อะไรเยอะๆจัดมาเลยครับ มันดูสวยดี install in mod folder โอเค กลับมาตรง optional ครับ โอเคครับ เจ้า mod NVE Natural Vision Evolved ก็ลงเท่านี้เลยครับ เป็นอันเสร็จพิธีในการลง mod นะครับ แล้วก็เข้ามาตรงตัวถนนนะครับผม ตรงตัวถนนใครที่โหลดมาแล้วจะได้มาเป็นไฟล์นี้นะครับ LA Revo ให้เราทำการแตกไฟล์เลยครับทุกคน พอแตกไฟล์ตัวถนนเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการเปิด OpenIV มาเลยครับเพื่อนๆ เปิดมาครับ เพราะว่าตัวถนนเนี่ยเราต้องไปลงเองนะครับ เราจะลงแบบ Auto Install เหมือน Natural Vision Evolved ไม่ได้นะครับ การลงถนนเนี่ยให้เพื่อนๆเข้ามาตรงอัปเดต x64 DLC Pack นะครับผมเปิด Edit Mode ไว้ด้วย แล้วเพื่อนๆก็ลากโฟลเดอร์ตัวถนนเนี่ยเข้ามาใน OpenIV เลยนะครับผมลากเข้ามาเลย แต่ของผมมีโฟลเดอร์ mod นะครับเหมือนที่ผมบอกไปผมก็ต้องเข้าไปตรงโฟลเดอร์ mod ก่อนนะครับเข้ามาโฟลเดอร์ mod หน้าตามันจะเหมือนกับหน้าแรกของ GTA V เลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหน้าเดียวกันอัปเดต x64 DLC Pack เห็นไหมครับว่ามันเหมือนกันเลยนะฮะแทบจะไม่ต่างอะไรกัน ผมก็จะลากตัวไฟล์ถนนเนี่ยเข้ามาอย่าลืมเปิด Edit Mode ไว้ด้วยนะครับไม่งั้นเราจะลากเข้ามาไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้เลย ลากเข้ามาครับแล้วก็ไปตรงหน้าแรกของ GTA ครับผมจะบอกแต่ละขั้นตอนเลยนะของทั้งโฟลเดอร์ mod แล้วก็โฟลเดอร์คนที่ไม่มีโฟลเดอร์ mod นะครับของคนที่ไม่มีโฟลเดอร์ mod นะครับให้เราเข้าไปตรงอัปเดต Update Common Data แล้วให้เราหาไฟล์ Notepad ที่ชื่อว่า DLC list นี่ครับ กดที่ DLC list เปิด Edit Mode นะครับ แล้วก็คลิกขวาตรง DLC list กด Edit นะครับผม โอเค พอถึงขั้นตอนนี้แล้วให้เราทำการก๊อปโค้ดจากบรรทัดบนมาครับ พอก๊อปโค้ดจากบรรทัดบนมาแล้วนะครับ ให้เราทำการเอาชื่อของถนนที่เราลงไปเนี่ย มาใส่ในโค้ดนะครับ อย่างนี้แล้วกดเซฟไปได้เลย แต่ของผมจะอยู่ในโฟลเดอร์ mod นะครับ ผมต้องเอาไปใส่ในโฟลเดอร์ mod แต่ใครที่ไม่มีโฟลเดอร์ mod ก็กดเซฟแล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ อย่างนี้กดเซฟปิดโอเค ก็เท่านี้เลยครับในการลง mod Natural Vision Evolved เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะเปิดเกมติดหรือเปล่า เข้ามาหน้าตัวเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเข้าหน้าเกมมันก็จะมี intro แบบใหม่ให้เราดูนะครับผมสำหรับ mod Natural Vision Evolved อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากเล่นบน FiveM นะครับ อย่ามาลงวิธีนี้นะครับ ไม่งั้น FiveM มันจะเข้าไม่ได้นะครับ วิธีลงใน FiveM เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สอนใน FiveM ไว้ด้านล่าง description เลยครับ ผมสอนไว้แล้ว เพื่อนๆก็ไปดูได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากลงบน FiveM เข้าหน้าเมนูได้นะครับทุกคนกด Story Mode เลยครับโอเคครับทุกคนเข้าเกมได้นะครับ เราออกไปดูด้านนอกกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ผมลืมบอกทุกคนไปนะครับ ว่าผมเปลี่ยนเจ้าตัวถนนไปนิดนึงนะครับ ตอนที่ผมให้ทุกคนลงจะเป็นตัว LA Revo ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปเป็นถนนของยุโรปนะครับ ก็จะเป็นถนนแบบทึบๆอย่างนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเมืองกันเลยครับ นี่ฮะก็ประมาณนี้ถนนติดหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนลง mod Natural Vision Evolved ในโหมดออฟไลน์หรือ Story Mode นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าในสัปดาห์หน้าเราจะมาสอนลง mod Vice City กันนะครับผมและใครยังไม่ดูคลิป Vice City ในปี 2020 เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่าง description เลยนะครับผมโอเคครับผมขอขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูคลิปนี้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม